เช็คดวงเลขลาวกับหมอไก่ให้โชค ขอแสดงความยินดีกับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์และวันอังคาร เลขเด่นประจำวันเกิดได้รับโชคกันไป เลขเด่นลาวงวดวันพุธที่ 29 มกราคมนะคะ ขอแสดงความยินดีนะคะ สำหรับงวดนี้เลขเด่นลาวตรงกับวันศุกร์ที่ 31 มกราคม 2568 มีเลขมงคลดังนี้ 01679 สำหรับสื่อนำโชค เลขนำโชค และการเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ในด้านการงานนะคะ ช่วงนี้โอกาสดีจังหวะเหมาะนะคะ ที่คุณจะได้แสดงฝีไม้ฝีมือหรือความรู้ความสามารถนะคะ กับงานที่คุณไม่เคยทำนะคะ การงานช่วงนี้ไปในทิศทางที่ดีนะคะ เจริญรุ่งเรืองดี ส่วนในเรื่องของการเงินมีเข้ามาหลายๆทางนะคะ เงินยังไม่ขาดมือนะคะดังนั้นคนวันอาทิตย์ให้เสริมดวงในการทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธิการศึกษานะคะ ตามโรงเรียนต่างๆนะคะ ทุนการศึกษาตามโรงเรียนต่างๆนะคะ เลขสลิปเงินทำบุญเป็นสื่อ เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำก็เป็นสื่อให้กับคนวันอาทิตย์ สำหรับเลขมงคลคนวันอาทิตย์ 12847ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณกำลังศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ มาใช้กับงานที่คุณทำอยู่นะคะ คนค้าคนขายช่วงนี้ยังไม่เหมาะที่จะลงทุนเพิ่มนะคะ ควรที่จะปรับกลยุทธ์ ปรับวิธีการนะคะ ในการค้าขายนะคะ เพื่อเป็นการดึงดูดลูกค้า ส่วนในเรื่องของการเงินยังหมุนได้นะคะ ถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่คุณเคารพนับถือเขาอาจจะให้คำแนะนำดีๆกับคุณได้ สำหรับในด้านของการเสริมดวงนะคะให้ทำบุญกับมูลนิธิคนแก่บ้านพักคนชราบ้านพักบางแคหรือจะร่วมบุญซื้อที่ดินถวายวัดนะคะ เป็นการเสริมดวงคุณในช่วงนี้ เลขสลิปเงินทำบุญเป็นสื่อนะคะ เลขที่บ้านเลขที่ร้านค้าเป็นสื่อให้กับคนวันจันทร์สำหรับเลขมงคลคนวันจันทร์ 91450ท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการเปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพ หรือโยกย้ายบ้านโยกย้ายที่อยู่โยกย้ายที่ทำงานนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ไม่เหมาะที่จะลงทุนเพิ่มในช่วงนี้สำหรับในด้านของการเสริมดวงนะคะ อาจารย์แนะนำให้ทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพ หรือทำบุญกับคนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิตในช่วงนี้เป็นการเสริมดวง เลขสลิปเงินทำบุญเป็นสื่อ อายุคนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิตช่วงนี้ก็เป็นสื่อสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอังคาร 13258 สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะ ช่วงนี้นะคะ การงานเจริญก้าวหน้าดีนะคะ มีโอกาสได้รับข่าวดีสำหรับท่านใดที่ว่างงานนะคะหรือมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับเงินเดือนขึ้นในช่วงนี้ คนค้าคนขายค้าขายดีมีกำไรค่ะสำหรับในด้านของการเงินยังหมุนได้ยังจัดการได้มีเงินก้อนนั้นก้อนนี้เข้ามาให้จัดการให้หมุนนะคะสำหรับในด้านของการเสริมดวงนะคะ แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำถวายค่าน้ำค่าไฟวัดนะคะ หรือร่วมสร้างห้องน้ำสร้างที่เก็บน้ำเลขสลิปเงินทำบุญเป็นสื่อ 4 ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำก็เป็นสื่อให้กับคนพุธกลางวันสำหรับเลขมงคล 89สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะช่วงนี้การงานเป็นไปด้วยดีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะคะหากมีปัญหาเรื่องงานปรึกษาผู้ใหญ่หรือปรึกษาหัวหน้างานโดยเฉพาะหัวหน้างานที่เป็นเพศหญิงนะคะจะให้คำแนะนำให้ความช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีสำหรับในด้านของการเงินนะคะช่วงนี้ยังหมุนได้ยังจัดการได้นะคะมีเงินก้อนนั้นก้อนนี้เข้ามานะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาถ้ามีปัญหาเรื่องเงินสำหรับในด้านของการเสริมดวงนะคะให้ทำดีกับแม่ขอพรแม่หรือโอนเงินให้แม่เป็นการเอาเคล็ดนะคะอายุแม่เป็นสื่อสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน53621สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะช่วงนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายงานนะคะย้ายงานกระทันหันหรือมีการปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยร้านนะคะหรือช่วงนี้นะคะอาจจะเป็นช่วงที่มีการปรับเปลี่ยนกิจการใหม่ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะอาจจะมีการเสียเงินแบบปัจจุบันทันด่วนซ่อมรถซ่อมอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำมาหากินในด้านของการเสริมดวงของคนวันพฤหัสนะคะให้ทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพทำบุญกับคนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิตนะเป็นการเสริมดวงในช่วงนี้สำหรับสื่อก็มาจากเลขสลิปเงินทำบุญทะเบียนรถที่เข้าซ่อมหรือถูกเฉี่ยวชนเป็นสื่อให้กับคนวันพฤหัสในด้านของเลขมงคล16823ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะช่วงนี้มีความสำเร็จดีในด้านของงานนะคะมีโอกาสได้ทำงานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆโปรเจกต์ใหญ่ๆนะคะส่วนในเรื่องของการเงินก็มีรายได้มากขึ้นนะคะมีความมั่นคงมากขึ้นชีวิตดีขึ้นในช่วงนี้สำหรับในด้านของการเสริมดวงนะคะให้คุณทำบุญกับพ่อหรือทำดีกับพ่อขอพรพ่อหรือทำบุญกับมูลนิธิแม่และเด็กเลขสลิปเงินทำบุญเป็นสื่ออายุพ่อเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันศุกร์21438สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะช่วงนี้คุณดวงแข็งศัตรูทำอะไรคุณไม่ได้นะคะส่วนในเรื่องของการงานคุณจะได้รับมอบหมายนะคะงานสำคัญสำคัญนะคะงานมีเกียรติได้รับการยกย่องในเรื่องของงานสำหรับในเรื่องของการเงินหากมีปัญหาเรื่องเงินหรือมีหนี้สินคดีความนะคะคุณสามารถจัดการได้หรือมีคนช่วยเหลือสำหรับในเรื่องของการเสริมดวงนะคะให้ทำบุญกับมูลนิธิน้องหมาน้องแมวหรือไถ่ชีวิตโคกระบือเลขสลิป4ตัวท้ายเงินทำบุญเป็นสื่อนะคะ4ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขบัตรพนักงานเป็นสื่อให้กับคนวันเสาร์สำหรับเลขมงคลคนวันเสาร์81629สำหรับการเสี่ยงโชคนะคะหมอไก่ขอแนะนำให้คุณนะคะพิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิดสื่อนำโชคประจำวันเกิดและเลขเด่นประจำวันเวลาคุณซื้อ9ก็ต้องซื้อ6ซื้อ6ก็ต้องซื้อ9ติดไว้ด้วยนะคะสำหรับท่านที่ชอบดูดวงชอบการเสี่ยงโชคหรือชอบในเรื่องของตัวเลขหมอไก่ขอแนะนำแอปพลิเคชัน Mthai ซึ่งในแอปนี้มีคำทำนายดวงรายวันเฉพาะบุคคลสีมงคลคำทำนายฝันและการตรวจผลรางวัลทุกท่านสามารถดาวน์โหลดลงมือถือได้แล้ววันนี้นะคะ เลขเด่นนี้สำหรับเลขเด่นลาวเท่านั้น การเล่นมีความเสี่ยง ควรซื้อตามกำลังที่มี หมอไก่ให้โชค ขอเป็นกำลังใจและขออวยพรทุกท่าน งวดนี้ปังๆ เฮงๆ รวยๆ กันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ